สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่พัทยาชายหาด มาพ้อแม่ค้าขายยำ
อันนี้ดู
อยากกินยำ
สดใส อันนี้ดูเศร้า
ยำอี ปกติยำละ150เหรอแม่
อ่าค่ะ
ใส
หนึ่งอย่างคือ150
ได้ค่ะ
สองอย่าง 200บอก
ใส่นี้ไหม
ได้จ้ะ
บ่แดงเลยบอก
แจ๊คกี้สิสั่ง ยำ ไข่แมงดา กับไข่ปูใส่กัน เอาแซ่บๆนะแม่
อ๋อตรงนี้ได้ไหมหรืออ๋อจะถ่ายวิดีโอ
ตรงนี้แหละค่ะ หนูจะถ่ายคลิปนี่เห็นไหม
หาที่วางไม่ได้
แม่ค้าเขาขายอยู่หาดจอมเทียนนะครับพี่น้อง ครับเบิง
แซ่บๆเลยนะ
อันนี้น้ำยำเหรอแม่
ได้จ้า
น่าแซ่บจังเลยน้ำยำ น้ำปลา
ปลานิดนึง
ใครกินคุณแม่จะทันเนี่ย
อันนี้น้ำเทียม
เพิ่มนิดนึงจ้ะ
เราจะไปหาทำอาชีพแบบนี้ดีกว่า
<laughs>
ได้ขายดีป่ะแม่แต่ละมือ
พอได้จ้ะ
แม่เป็นคนไทยหรือว่าเป็นคนอีสาน
โอ้คนชลบุรีนี่แหละจ้ะใส่นิดหน่อยไหม
อ๋อชลบุรีใส่เลยค่ะแม่แนวแซ่บใส่เลยค่ะ
โอเคพอเนาะ
ชลบุรีค่ะ
ชลบุรี
ใส่ให้หัวหลุกหัวหล่อนไปเลยแม่
บางแสนบางแสนคนบางแสนแต่มาขายของ
คนบางแสนอ๋อ
พัทยาลูก
ขายมากี่ปีแล้วแม่
โอ้เกือบ20 ปีแล้วจ้ะ
โอ้เกือบ20 ปีโอ้แสดงว่ามาตรฐานนั่นน่ะ
มะม่วงพอดีจานสุดท้ายเลยมะม่วงตอนนี้
จานสุดท้ายเลยพอดีโอ้โหเกือบไม่ได้กินนะ
โอ้
วันละกี่จาน
โอ้น้ำลายแตกเลยขายดีไหมแม่
โอเคอยู่นะเอาหมดเลยเนาะให้หมดเลย
เออแล้วแต่แม่จะให้ค่ะ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวใส่ไข่ปูไข่แมงดาให้เยอะๆไปเลย
อืม
จะได้กลับไปพักผ่อน
เออให้ใส่ให้หมดเลยแม่แม่จะได้กลับไปนอน
อื่นแล้วสิขายอีก แม่ซื้อมา 1,200 ได้กำไรแล้ว 200
พรุ่งนี้หยุดลูกพรุ่งนี้หยุดพรุ่งนี้หยุด
อืม พรุ่งนี้อยู่แต่ใส่หอมแล้วนะคะใส่แมงดาตอนไหนแม่
เนี่ยเดี๋ยวยำก่อนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวแมงดามันโดนน้ำมะนาวมันจะแข็ง
เอาเหรอเอายำก่อน <laughs> อ๋อเหรอ ต้องเอาปูหน้าอย่างนี้เลยแม่ โอ้พี่น้องนี่คืออาชีพทำมาหากินมีแค่กระตาใบเดียว หาไปหาไป หาไปมองนั่นหาไปมองนี่ ก็ได้ขายแล้ว นี่นะคะมีไข่ปูแล้วก็
ไข่แมงดา
ไข่แมงดา ขอดถุงแช่น้ำไป
แช่เย็นแช่เย็น
เออแช่เย็นนั่นแหละค่ะ
น้ำเป็นโยนเหรียญน้ำ
อืม
เอาไปเลย
โอ้ เน้นๆเลยนะคะว้าวโอ้โห
เดี๋ยวเหลือแค่นี้
ให้เยอะมาก
อันนี้เหลือจานสุดท้ายแล้ว
ขายกิจการเวกิ้งมานั่งเล่น
หลายคักหลายแน่ เลิศเลิศ
เอาไข่ปูใส่ที่หลังเนาะ
น่ากินมากเลย น้ำลายแตกเลยค่ะทุกคน ว้าวเทลงแล้วค่ะทุกคน
นั่งเรือมาเลย
น่ากินมาก
นะ
อ๋ออันนั้นเหลือไว้ใส่ไข่ปู โอ้โห อันนี้คือไข่ปูนะคะ เอาป๊าด
ไม่ต้องห่วงเครื่อง
โอ้โห ให้เยอะจังเลย แม่จ๋า ยำสองไข่ใส่น้ำกัน
ใส่สองไข่
เขาเรียกว่ายำสองไข่
อ่าบ่แม่นติ
มันให้เหมือนกัน
อ๋อไปเทใส่ที่หลัง
ให้เยอะๆไปเลยค่ะ
โคลนโคลนเทใส่ที่หลังนำก้น ว้าว ว้าว
ไอ้ตะก้อนอะไรนะเนี่ย
โอ้โห ปูเป็นก้อนๆเน้นๆเลยนะคะทุกคน ยำสองไข่ค่ะ เลิศ มันเลิศ มันน่ากินมากมาย เสร็จแล้วค่ะ ว้าว ทุกคน เราอยู่ที่ชายหาดนะคะ วันนี้นี่คือยำนะคะ ยำไข่แมงดา แล้วก็ไข่ปู นี่คือไข่ปูม้านะคะโอ้ น้ำลายเหี่ยน้ำลายเหี่ยซิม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 เอาบักอ่ะ แซ่บแซ่บเนาะ ไข่แมงดา แล้วไข่ปู แซ่บแซ่บหลายแซ่บหลาย
นะคะจ๋า
จานบักไง 200 บาท มากินหมดแล้วค่ะเลยมาเลยค่ะมาค่ะมาค่ะ มา ครับแล้ว